มีการตัด choice มีการแทนค่า choice นะครับ แล้วก็มีการดูความสัมพันธ์นะครับกับโจทย์แล้วก็ตัว choice
แสดงว่าการเดาชนิดที่หนึ่งไม่ได้เดาแบบไร้สติ
ถูกต้องครับ
ต้องมีสติ
ต้องเดาแบบมีสติ
ในการอ่านคำถามก่อน
ถูกต้อง
ใช่ แปลว่ามันคืองานพิจารณาทั้ง choice เป็นหลักเลยเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่ง choice ก็คือตัวเลือกนะครับอ่ะเราทำอะไรกับมันได้บ้างครับพี่แม็ก
ใช่ครับอ่ะ โอเคขั้นตอนแรกนะครับอย่างแรกเลยเนาะพิจารณาคำตอบอย่างละเอียดครับพี่ๆคืออย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยในข้อนี้นะครับมันจะมีใช้ได้กับพวกของวิชาภาษาไทยวิชาสังคมวิชาภาษาอังกฤษหมายความว่าไงบางทีอุ้ยพี่หนูอ่านอีหยังวะมีคำถาม
อืม
question mark ในหัวแต่พอหนูลองอ่าน choice ดีๆมันมีคำตอบซ่อนอยู่ข้างใน
อ่
โอ้
ใช่แค่เราต้องอ่าน
า
choice ดีอะยกตัวอย่างครับพี่ๆครับนี่เป็นข้อสอบจริงวิชาภาษาไทย
โอ้ โห
A level ปี66
A level
ใช่ ถ้าน้องๆสอบจริงน้องๆจะมีวิชาแค่ 45 วินาทีถึง 1 นาทีในการทำข้อสอบพี่
ต่อหนึ่งข้อ
ใช่
แรงมาก
พี่ ลองดูสิครับว่าข้อนี้จะตอบอะไร เขาถามว่าข้อความใดต่อไปนี้เป็นส่วนนำของเรียงความเรื่องทรัพยากรป่าไม้
ส่วนนำด้วย
ก็
ถูกต้องอ่ะข้อหนึ่งป่าไม้ในภาพต่างๆนะคะของโลกพอจะจำแนกออกได้เป็นความต่างขององค์ประกอบดังกล่าวข้างต้น ข้อ2นับตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์เป็นต้นมาป่าไม้เป็นทรัพยากรที่อำนวยประโยชน์ให้มนุษย์อย่างมหาศาล
เดี๋ยวนะครับพี่แม็กผมว่าพี่ว่าอ่านแบบนี้ไม่ทันหนึ่งนาทีแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เร่ง
อ่าโอเค
speed ให้ครับข้อ3เมื่อปลูกป่ามากขึ้นนะครับอันตรายเหล่านี้ก็จะมีมากขึ้นจึงควรเตรียมป้องกันและกำจัดปราบปรามให้ได้จริงจังอย่างอื่นนะครับข้อ4ครับ
สุดยอดแข่ง <laughs>
น้องน้องไม่ต้องตกใจนะว่าน้องกด speed หรือเปล่านอกเหนือจากมาตรการที่ได้ดำเนินการอยู่แล้วจะเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลต้องปรับปรุงนโยบายอย่างเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ต่อเลยครับ
ไหน
ข้อ5ครับป่าไม้ยืนต้นที่อยู่ให้ประโยชน์กับมนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อมพี่ๆพร้อมนะครับเอามือไขว้หลังหน่อยครับ
อ่า
โอ้โหแย่แล้วอย่าคิดไม่ทันเลย
มือไขว้หลังมือข้างหลัง นับหนึ่งสองสามชูนิ้วออกมาครับหนึ่งสองสาม
อ้าว อ้าวเขาให้ตอบแล้วเขาให้ตอบแล้ว
ยังอ่านอยู่ เอาตอบแล้วเหรอ
ถึงเวลาต้องนอนแล้วพี่เจ้า
เขาให้ตอบแล้ว
เออตอบผิดไม่เป็นไรเนาะ
หนูก็ หนูก็อ่านไม่ทันเหมือนกัน
เออตอบผิดไม่เป็นไรเนาะ
อ่ะครับ อ่ะหนูตอบหนูตอบหนูตอบ
อ่ะข้อสองอ่ะข้อสองอ่ะ
คำตอบที่ถูกต้องนะครับพิมพ์คำตอบมาได้นะครับในช่องแชทนะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ2ครับ
ว้าว
ถามว่าทำไมข้อ2อ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับโจทย์เขาถามว่าส่วนนำเนาะส่วนนำคืออะไรส่วนนำก็คือส่วนข้างต้นครับที่มันยังไม่ได้มีการกล่าวถึงมาก่อน
ก็คือหัวเลยมาก่อนชาวบ้านเขา
ทีนี้ ถูกต้องหัวเลยใช่ทีนี้เรามาดูกันนะครับข้อ1มันมีตรงไหนบ้างล่ะที่มันพูดถึงมาแล้วข้างต้นสังเกตประโยคนี้ครับดังกล่าว
ดังกล่าว
อ่
ข้างต้นเห็นไห
ข้างต้น
า
ม มันมีคำซ่อนอยู่ข้างในแสดงว่าข้อ1เป็นส่วนนำหรือเปล่า
ไม่ใช่แหละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
ตัดทิ้ง
ทีนี้ข้อ2ครับทีนี้มาดูข้อ3นะครับเมื่อปลูกป่ามากขึ้นอันตรายเหล่านี้จะมากขึ้นคำไหน คำว่า
มากขึ้น
อันตรายเหล่านี้จะมากขึ้นเพราะคำว่าอะไร
เหล่านี้
คำว่าเหล่านี้นั่นเอง
อ๋อ
เหล่านี้คือเหล่าไหน
นะครับ ใช่ก็คือแน่นอนว่ามันต้องมีการพูดถึงมาก่อนเบื้องต้นแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็ข้อ4ครับนอกเหนือจากมาตรการที่ดำเนินการอยู่คำนี้ง่ายมากเลยครับ easy มาก
มาตรการที่ดำเนินการอยู่
คำว่า
คืออะไร
ขออีกรอบฮะ easy มาก
นอกเหนือจากครับ ถูกไหม
นอกเหนือจาก
อืม
พี่ให้ทริคนิดนึงกับข้อสอบภาษาไทยถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เขาถามเรื่องส่วนนำแล้วมันมีคำขึ้นต้นในใช้ว่าดังนั้นนอกเหนือจากอย่างไรก็ตามนะครับพวกนี้ไม่ใช่ส่วนนำแน่นอนส่วนใหญ่จะอยู่ในเรื่องของบทสรุปนะครับหรือว่าส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ข้อ5ครับที่ดูเหมือนแบบอุ้ยพี่ข้อ5ก็น่าจะถูกนะแต่น้องรู้ไหมคะว่าพอเราอ่านโจทย์ดีๆส่วนไหนที่มันดู ไม่ใช่บทนำ
ก็ ใช้ก้อไหม
บางไหมยืนต้น
ตึ๊ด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 คำตอบคือ ทางตรงและทางอ้อม
ทางตรงและทางอ้อม
ทำไมทางตรงและทางอ้อมถึงเป็นข้อนี้ถูกไหมครับเพราะว่ามันจะต้องมีการพูดมาแล้วว่าประโยชน์ทางตรงคืออะไรประโยชน์ทางอ้อมคืออะไรถึงจะสรุปออกมาได้นะครับแสดงว่าข้อหนึ่งตอบข้อ2 นะครับ
อืม อืม
เอาละพี่นุกโดนละหนึ่งคะแนน
ง่ายไหม ดู
โด
<laughs>
ง่ายไหมครับ
นกินไปละ
อันนี้คือเรื่องของการที่พี่บอกเนาะก็คือพิจารณาคำตอบแล้วก็คำถามอย่างละเอียดเพราะว่าในตัว choice ถ้าน้องเห็นถ้าน้องสามารถอ่านแล้วก็วิเคราะห์โจทย์ได้ดีๆในตัวนั้นอ่ะมันมีคำตอบซ่อนอยู่
อ่าจริงๆแล้วอ่ะอันนี้ใช้กับเทคนิคภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
<coughs> ส่วนใหญ่ถ้าเวลาเขาให้เรียงลำดับเนาะเรียงลำดับของข้อสอบ A level ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมี 5ข้อสุดท้ายที่ให้เรียงลำดับการเกิด
เขาเรียกไพ่
A E B D อันไหนมาก่อนอะไรเงี้ย ก็จะเหมือนกันไอประโยคที่มันมีคำว่าดังนั้นเหมือนที่พี่แม็กพูดเลยดังนั้นเอย
อืม
อะไรนะ
อย่างไร
ดังนั้นเพราะฉะนั้น
อย่างไรก็ตามพวกเนี้ยใช้ได้เหมือนกันเลย
ก็ตาม
however
แต่ว่าเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าภาษาอังกฤษมันพูดว่าอะไร
อ่ะแย่
นะฮะหรือกระทั่ง this สิ่งนี้พวกนี้เป็นคำสรรพนามทั้งหลายแหละเช่นคำว่าเหล่านี้
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วเหล่าไหนอ่ะเออพอมันย้อนกลับไปไม่เจอก็แสดงว่าเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับอ่ะ
โอเค
ทีนี้เทคนิคแรกไปแล้วครับพี่พี่เทคนิคที่สองครับมันคือการตัด choice ตัด choice นี่คือยังไงก็คือหมายความว่าสมมติเนาะ
อืม
choice ข้อสอบส่วนใหญ่ก็จะมี4ข้อนะครับสมมติว่าแล้วกอไก่ขอไข่เราไม่มั่นใจแล้วก็ตัดทิ้งนั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะถูกก็คือ50
ครับ
50 นั่นเอง
จากเดิมถ้าเดาแบบซีซัวเลย
ถูกต้อง
ก็หนึ่งใน 20
ก็คือ1 ใน4ก็ประมาณ
ใช่
นะหนึ่งในห้าข้อ
25
ใช่ครับ
25%
นะครับ25%แต่ว่าถ้าเราตัดทิ้งไป1ข้อมันเหลือ1 ใน
ก็หนึ่งในสาม
เหลือ 73
3ก็ได้เป็น 33%ตัดทิ้งได้อีกข้อ
เหลือหนึ่งในสองละ
50 50
50 50ถ้าตัดทิ้งได้อีกข้อ
ถูกต้อง
เป็นร้อยละ
100%นะฮะ
เหลืออีกอันหนึ่งก็คือตัดไปตัดมาเหลือศูนย์ไปเลยฮะตั้งแต่เริ่มเพราะว่า
อ่ะ
ตัดข้อถูกไป
ตัดข้อถูกไปแล้ว
ก่อนเลยนะฮะ นี่อ่ะเรามาดูซิว่าเทคนิคการตัด
อ่า
choice ยังไงได้บ้างครับพี่แม็ก
ได้ครับ
เรามาในส่วนของวิชาชีววิทยา
เชิญ
อ่
อัน
ครับพี่สนุก
า
นี้แบบได้ติวเตอร์ท่านหนึ่งเขาส่งมาให้อ่ะชายคนหนึ่งมีสุขภาพแข็งแรงจอดรถยนต์ในลานจอดรถแห่งหนึ่งที่มีลักษณะปิดทึบติดเครื่องยนต์เอาไว้ปิดกระจกนานปิดกระจกทุกบานเลยแล้วเปิดเครื่องพบว่าชายคนนี้อ่อนเพลีย
ครับ
แล้วก็หายใจถี่ อาการดังกล่าวความเข้มข้นออกซิเจนและ pH ในเลือดเป็นอย่างไร
อ่า
โอ้โห
คืออันนี้พี่เป็นคนที่ออกตัวเลยว่าไม่เก่งวิชาชีวะ
เหมือนกันครับ
ครับ
แต่เรารู้สึกว่าหายใจถี่กว่าปกติ เพราะฉะนั้นคำว่าปกติ
แสดงว่าต้องเหนื่อย
มันปกติไหมฮะ
มันไม่น่าจะปกติ
ไม่ปกติ
ดังนั้นเนาะมันไม่น่าจะปกติอ่ะฉะนั้นอะไรที่
<laughs> นะฮะ
อ่ะ
ปกติไม่น่าจะใช่แบบนี้ได้ไหมครับพี่นุก
เพราะงั้น ได้ครับเพราะว่าเขาบอกอยู่แล้วว่าเขาหายใจถี่เนอะถ้าเกิดคนเราอยู่ดีๆเราคงไม่หายใจถี่กัน
อ่า อ่า
อ่ะเพราะงั้นตัดข้อ3ข้อ4ทิ้งได้เลยอ่ะทีเนี้ยเหลือ1
ครับ
2 5
ครับ
อ่ะเราสังเกตอย่างหนึ่งในเลือดอ่ะอากาศคนเราใช้เนอะ <coughs> อากาศหลักๆเรามี2ตัวก็คือออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์
สงสัยอ่าฮะ
ครับผม
ทีเนี้ยเมื่อออกซิเจนสูงในเลือดเนอะออกซิเจนสูงคาร์บอนไดออกไซด์จะต่ำความ
ครับ
ครับ
เป็นกรดจะลดน้อยลง
ครับอ๋อ
อ๋อถ้ามีคาร์บอนเยอะจะเป็นกรด
อ่ะใช่
เป็นกรด
เพราะงั้นความเป็นกรด pH จะต้องต่
pH ต่ำ
อืม
ำอ่ะเพราะงั้นมาดูกันนะครับมาดูโจทย์กันความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด
ครับ
ข้อ1 pH ต่ำแล้วก็ออกซิเจนต่ำตรงกันไหมฮะ
ไม่
ออกซิเจนต่ำแปลว่าคาร์บอนไดออกไซด์สูง
กรด
อ่าฮะ
อ่าฮะ
คาร์บอนไดออกไซด์สูงแปลว่าเป็นกรดเป็นกรดแล้ว pH ต่ำเพราะงั้นมันไปด้วยกันได้เพราะงั้นข้อนี้ตอบข้อ1เลยครับพี่โจ
หมายความว่ายังไงนะครับอีกที
อ่ะ
แปลว่าถ้าออกซิเจนต่ำ
<laughs> ไปเร็วมาก ออกซิเจนต่ำ
อ่า
pH ก็ต่ำคือไปด้วยทางเดียวกันใช่ไหม
pH จะ อ่ะใช่มันจะไปทางเดียวกัน
อ๋อสรุปก็คือว่าถ้า O2 ต่ำ pH ก็จะต่ำถ้า O2 สูง
ใช่
pH ก็จะสูงแปลว่าถ้าอันไหนมันสวนทางกันตัดทิ้ง
pH ก็จะสูง ก็ตัดทิ้งเพราะงั้นตัด 2 ตัด
ข้อ 2 ตัดทิ้งข้อ5 ตัดทิ้ง
5ก็ตัดทิ้งเพราะงั้นข้อนี้ตัดไปตัดมาเหลือข้อเดียวเลยฮะตอบ1
อืม งั้นก็แสดงว่าเทคนิคการตัด
โอ้
choice ก็คือเราจะต้องอ่านแล้วก็มั่นใจก็คือเหมือนเรารู้สึกว่าเรา make sure ข้อนั้นเราก็ค่อยตัดตัดตัดไปทีละเรื่อยใช่ไหม
ใช่ ใช่ข้อไหนเราชัวร์ว่าใช่เก็บไว้ข้อไหนชัวร์ว่าไม่ใช่ตัดทิ้ง
อืม
ก็คือว่าเราต้องมีความรู้บ้างในการจะตัด
ใช่
choice มันต้องมีความรู้บ้าง
ไม่ใช่มาปุ๊บเข้าในห้องสอบแรงๆมาตัด choice ตัด choice
เออ
ตัดไปตัดมาเขาเรียกอย่างลูกเรียนเคมีเนาะเขาเรียกตัดหน่วยตัดไปตัดมาหน่วยไม่เหลือให้ตอบ
<laughs>
<laughs> พี่ข้อนี้ต้องตอบกรรมไม่กรรมออกมาหายไปไหน้เราไม่รู้
โอ แสดงว่าจริงๆแล้วการตัด choice เนี่ยมันก็เหมือนกับการตัดตัวเลือกในชีวิตเรา
ใช
ใช่ฮะเช่น
่
เช่นสมมุติว่าเรามีคนมาจีบหลายคนแล้วเราจะเลือกใครดีเราก็ต้องรู้จักเขาบ้างเพื่อที่เราจะได้ตัดเขาได้
สรุปตัดผิดคนนะฮะตอนนี้ก็เลยยังเหงาอยู่
เออ บางทีเราก็หลับหูหลับตาตัดเนาะเออตัดคนดีๆไปแล้วก็เก็บคนอะไรไว้ในชีวิต
นะฮะ สรุปไปไปมาๆก็ต้องตัดใจอยู่ดี
แต่
เออ
ตัด choice น่าจะง่ายกว่าตัดใจนะคะ
เอ๊ะ ทำไมเราถึงวกกลับมาเรื่องนี้ อ่ะมาเดาต่อนะครับ
อ่ะ
มาเดากันต่อกับ
ปึ้งมาข้อ3ครับเป็นการประมาณคำตอบหรือการแทนค่า choice เนาะ
แทนค่า choice ก็ได้เหรอ
ถูกต้องครับพี่โจโดยเฉพาะในวิชาคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมี
อัน
ก็คือวิชาคำนวณ
อ่า
วิชาคำนวณน้องอาจจะบอกว่าโอ้ my god พี่ขามันแทนได้ด้วยเหรอมันแทนได้
ไม่เชื่อไม่เห็นภาพขอตัวอย่างขอตัวอย่าง
ไม่เชื่อเดี๋ยวพามาลองดูปึ้ง อันนี้คือข้อสอบ NETSAT นะครับ
โอ้
NetSat ก็คือข้อสอบโควต้า
มข
มขนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ใช่อันนี้เป็นข้อสอบ NETSAT ปี
ไหนขออ่านหน่อยข้อ
67
ข้อ
ใดต่อไปนี้คือการกระจายนิพจน์ x คูณด้วย x ลบ8ลบด้วย x บวก2คูณด้วย x ลบ3ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย
อยู่ในรูปอย่าง จริงๆในการแทนค่าครับถ้าสมมติว่าเราเห็นในเรื่องนี้เนาะส่วนใหญ่มันจะแทนในเรื่องของสมการเรื่องของนิพจน์บางทีหนูอาจจะมองว่าพี่คะ what does it mean นิพจน์ นิพจน์คืออะไร
นี่พอคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นิพจน์นิพจน์คืออะไร
ในฐานะที่ ก็เก่งคณิตประมาณหนึ่ง
อ่า
ถ้าเป็นพี่ก็ทำแล้วก็ทำแบบเร็วๆเราก็จะทำการกระจาย x เข้าไปในนี้
อ่
นะฮะ
กระจายแปด
า
ก็จะ
เข้าไปแล้ว
อ่
กลายเป็น
ก็เริ่มคูณอ่ะ
า
x กำลังสอง
x กำลังสองลบ
ลบ 8x
8x นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีลบตรงนี้นะแล้วเก็บไว้ก่อน
แล้วก็ลบด้วย x กำลังสอง
เอา x คูณ x หน้าคูณหน้าได้ x
ได้ x
เป็น
กำลัง
กำลัง
เอกกำลัง
สอง
สองนะฮะ
สอง
หน้าคูณหลัง
หน้าคูณหลังครับ
ได้เท่าไหร่นะ
ได้ ลบ 3x ครับ
ล บ 3x แล้วก็หลังคูณหน้าบวก 2x แล้วก็หลังคูณหลัง
ได้บวก 2x ครับ นะฮะได้ลบเป็น 6ครับ
ลบ 6 หลังจากนั้นเราก็เอาลบคูณลบเข้าไปใช่ไหม
เข้าไปอีกครับใช่ครับ
ก็เป็นลบ x กำลังสองแล้วก็บวก 3x
อืม
ลบ 2x บวก 6เราก็มาจัดการกับพจน์ข้างหน้า
บวก6 นะฮะแล้วก็ลบข้างหน้า x ลบ 2กับ
ทำทันชุบ 3 นาทีทำทัน
x ลบ 2 x ลบ2 x กำลังสองลบ
ตัดโชะ
x ลบ 2